สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับผม พี่ยุทธพากินพี่น้อง มามื้อนี้ได้มาม่าครับพี่น้อง มาม่าเนื้อเปื่อยครับผม นี่ครับ มาแซ่บๆนำผมเลยครับพี่น้อง มาเนื้อเปื่อยครับผม ต้มแล้วร้อนๆนะครับผม ซดน้ำก่อนพี่น้อง คำแรกแหกหมานครับ เนื้อเปื่อยๆเลยครับพี่น้อง ลองคอกันครับผม อืม อืม เข้าตาพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง ไม้ตะเกียบจำเป็นครับ ไม้ลูกชิ้นนี่นะครับพี่น้อง ฮ้อนๆนะครับผม มาแซ่บๆนำกันนะครับ อืม อื้อหือ สุดยอดพี่น้องเมนูนี้ ละลายในปากพี่น้อง เนื้อ อื้อหือ อื้อหือ ผ่านครับ สดร้อนๆแกนเอา อืม มามาแซ่บๆนำผมพี่น้อง แซ่บหลาย อืม อืม สุดยอดเลยพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง นำมันอย่างเดียวครับผม บ่ต้องอิหยังหลาย อื้อหือ กระดูกอ่อนพี่น้อง ยันได้หานิ้วหนุ่มอยู่ครับผม แซ่บหลายพี่น้อง ง่ายๆแล้วครับผม เมนูง่ายๆครับ เมนูนี้ อืม เนื้อละลายในปากเลยพี่น้อง ตุ๋นเตาถ่านไว้เบิดมื้อนะครับผม อืม มีหัวตะไคร้พร้อมพี่น้อง ใส่ตุ๋นเนื้อครับ อื้อหือ แซ่บแฮง อ่า สุดๆแล้วพี่น้อง เมนูนี้ อืม อืม ยำกระดูกอ่อนครับ อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม มองเนี่ยมองมันแซ่บพี่น้อง เนื้อเอ็นเนื้อติดมันนะครับ อืม สุดยอดเลยพี่น้องมาสุภาพเลยนะครับ อ่าตอนนี้ไหมพี่น้อง อืมฮ้อน มาอีกคำหนึ่งพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยฉ่ำๆนะครับเปื่อยๆแซ่บๆเลยครับพี่น้องมามาครับ อืม ละลายในปากพี่น้อง อีกคำหนึ่งว่าท่านมันหยุดว่าได้พี่น้อง อืม อืม เรียบร้อยพี่น้อง เอาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม แซ่บหลายครับอย่าลืมนะครับของเบื้องหน้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับน้องเป็นกำลังใจให้กันครับผมมีโตมีค่าจังไดก็มีค่าเด้อครับผมแซ่บหลายครับพี่น้อง ถึงบ้านปลอดภัยเด้อครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม